สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำที่เคยครับเป็นพระผงนะครับมหาจักรพรรดิ ของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ ผมคัดมาแบบมีพระธรรมธาตุเสด็จทุกองค์เลยนะครับ ว่าผงมหาจักรพรรดิของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะเนี่ยนะครับท่านก็ทำมาจากนะครับผงเก่าของหลวงปู่ดูผงพักกู นะครับ ผงพระธาตุต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เวลามาจัดสร้างพระนะครับบางองค์ก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จนะครับ เหมือนกับของ นะครับหลวงปู่ดูหลวงปู่ดูบางองค์ก็มีพระธรรมธาตุเสด็จนะครับพระหลวงปู่ดูนะครับผม นะครับหรืออย่างของหลวงพ่อสนิทวัดดำบัวลอยก็มีพระธรรมธาตุเสด็จแต่พระธรรมธาตุเสด็จของหลวงพ่อสนิทเนี่ยจะเสด็จที่เนื้อโลหะเลยนะครับผมหลวงปู่ดูก็เหมือนกันนะฮะ เนื้อผงก็มีเนื้อโลหะก็มีแต่ของหลวงตาม้านี่ผมเท่าที่ผมเห็นนะฮะจะมีแต่ในเนื้อผงเนื้อโลหะผมยังไม่เคยเห็นนะครับผม อาจจะมีแต่ผมไม่เคยเห็น แล้วก็อีกองค์ก็คือของหลวงปู่ไข่วัดลำนาวนะครับ เท่าที่ผมศึกษาเท่าที่ผมสะสมมาเนี่ยจะเห็นอยู่3องค์นะครับที่มีพระธรรมธาตุเสด็จ นะครับจะให้ดูเป็นองค์ไป นะครับก็ทำจากมวลสารเก่าแล้วก็ ผงของหลวงปู่ดู แล้วก็ เป็นเรื่องของน้ำมนต์นะครับมาจักรพรรดิพระหลวงปู่พระของ พระผงกุบกุบพระผงของพระกุเก่าๆองค์นี้เป็นพิมพ์ พระแก้วมรกต พอดีมีลูกค้าถามมาบอกว่าหลวงตาเน้นคุยกันนะหลวงตาบอกว่าหลวงตาเน้น พระเหนือพรหมบอกผมบอกไม่ใช่ฮะแต่พระเหนือพรหมเนี่ย ของหลวงตาม้าที่หากันมากก็เพราะว่าของหลวงปู่ดูถ้าเป็นพระเหนือพรหมหลวงปู่ดูจะมีราคาแพงมาก ก็คิดกันในวงการพระนะว่าน่าจะซ้ำรอยนะครับกับ อาจารย์ของท่านนะครับ หลวงตาม้าน่าจะซ้ำรอยกับหลวงปู่ดูก็คือพระเหนือพรหมน่าจะมีราคาแพงคนก็เลยหากันแต่จริงๆแล้วหลวงตาม้านะฮะเน้นนะครับ เน้นเนี่ยพระนะครับทรงเครื่องจักรพรรดินะครับหรือพระแก้วมรกตที่ทรงเครื่องภาคฤดูร้อนที่เป็นจักรพรรดิอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเน้นตรงนี้เนี่ยองค์นี้ผมให้ดูองค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเพียบเหมือนกันถ้าเน้นตรงนี้นะฮะเวลาฝึก สวด ภาวนาเนี่ยท่านให้อธิษฐานจิตนึกถึงพระมหาจักรพรรดิเดี๋ยวคลิปหนึ่งผมจะแสดง องค์ พระผงมหาจักรพรรดิให้ดูนะครับจะมีอยู่บางพิมพ์ นะครับองค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเยอะแยะเลย นะครับ เนี่ยท่านก็ให้อธิษฐานจิต พระแก้วมรกตสุดเกือบทุกองค์นะฮะ จะมีพระธรรมธาตุเสด็จเยอะอย่างนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่เข้าใจเหตุผลนะครับแต่ปรากฏการณ์เป็นอย่างนั้นแล้วก็ว่ากันตามปรากฏการณ์ เนี่ยสะท้อนแสง องค์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับสมเด็จเสียนโต นะพระธรรมธาตุเสด็จเยอะหมดเหมือนกัน นะครับ ลูกค้าถามว่าจะสังเกตยังไง องค์ไหนหลวงตาม้าเทผมก็ไม่รู้นะแต่ต่อไปนี้ก็จะเล่นกันก็น่าจะเล่นแบบพระธรรมธาตุเสด็จ แล้วก็ดูพิมพ์ ดูเนื้อเหมือนของหลวงปู่ดูนะ ครับเพราะว่าจะไปถามว่าหลวงปู่ดูเทองค์ไหนมั่งตอบไม่ได้ละบางทีมีญาติโยมมาช่วยกันเท หลวงตาม้าเหมือนกันฮะบางองค์ท่านก็เทบางองค์ท่านก็ไม่ได้เทแต่จะให้แบบ การันตียืนยันว่าท่านจับองค์ไหนก็ต้องมันจะมีองค์ที่จานนะครับถ้าองค์ไหนจานเอาองค์นั้นนะ ท่านอาจจะไม่ได้เทแต่ท่านได้จับนะครับนี่เป็นพิมพ์ เสียนโตสมเด็จเสียนโตนะฮะ พิมพ์วัดระฆังสมเด็จเสียนโต นะครับพระธรรมธาตุเสด็จเต็มเลยนะฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์พระผงสุพรรณ นะครับหนึ่งในเบญจภาคี นะครับพระธรรมธาตุก็เสด็จเต็มไปหมดเหมือนกัน เยอะแยะนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มาองค์นี้ก็เป็นพิมพ์หลวงปู่ดู หลวงปู่ดูครึ่งองค์ นะครับพระธรรมธาตุก็เสด็จเต็ม นี่เป็นหลวงปู่ดู่เต็มองค์นะครับทั้งขอบยังมีพระธรรมธาตุเลยนะสังเกตนะผมเลือกมาแต่แบบมีพระธรรมธาตุทั้งนั้นเลย เลือกพระธรรมธาตุสวยๆนะฮะ องค์นี้เป็น นะครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับทรงเครื่องจักรพรรดินั่งเศียรพรหมอยู่ นะครับ พระธรรมธาตุก็เสด็จเยอะ หลวงปู่ดู นะท่านเคยบอกว่าพระธรรมธาตุก็คือพูดพระเจ้าก็คือพลังงานที่พระเจ้าในอดีตทิ้งเอาไว้ นะครับตามความเชื่อทางศาสนาพุทธเรานะพระเจ้าในอดีตนี้มีมากกว่ามีสายใดทองมาสมุทรฉะนั้นไม่ต้องไปนับนะฮะเยอะมาก นะครับท่านก็ทิ้งพลังงานเอาไว้ นะครับแล้วก็ ใครที่ สวดมนต์เยอะๆปฏิบัติธรรมเยอะๆนะครับพลังงานนี้ก็จะถูกวิ่งมาหาอะไรประมาณนั้นนะครับผม ตามที่หลวงปู่ดูบอกเอาไว้ หลวงตาม้าก็กล่าวทำนองคล้ายๆกันองค์นี้เป็น นะครับหลวงปู่เทพอุดร นะครับพระธรรมธาตุเสด็จเต็มเหมือนกันนะครับมีดอกบัวสองข้าง นะครับ หลวงปู่เทพอุดรก็เป็นเรื่องเล่านะว่าท่านจะมาสอนนะครับพระเกจิที่ออกธุดงค์แล้วไปปฏิบัติธรรมในป่าเนี่ยท่านก็จะออกมาสอนวิธี วิปัสสนา ต่างๆว่าทำยังไง นะครับก็ว่ากันว่าท่านเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ยุคพุทธกาลนะแต่ว่ายังมี อายุ ยังมีชีวิตอยู่นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องเล่าจริงไม่จริงผมก็ไม่ทราบ ว่ากันตามตำนานนะเป็นตำนานเขาเรียกพระในตำนานเหมือนกับหลวงปู่ทวดก็คือพระในตำนาน เป็นเรื่องกล่าวกันเอาไว้ ว่ามีอย่างนี้ นี่เป็นหลวงปู่ดู นะครับ ในระฆังนะครับ ธรรมชาติเสด็จเยอะเหมือนกัน นะขอบยังมีนะเห็นไหม วิบวิบวับวับ ถ้าถ่ายแต่รูปบางทีมองไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเนี่ยพอมาเป็นคลิปเนี่ยมันจะเห็น เกล็ดเลยนะครับผม ผลึกหกเหลี่ยม องค์นี้ก็เป็นหลวงปู่เทพอุดรปางนั่งนะครับผม ก็มีมหัศจรรย์เรื่อยๆพระธรรมธาตุเสด็จเต็มกัน ทั้งขอบทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด แปลกเหมือนกันนะครับพวกนี้ตอบไม่ได้มันเป็นอาจินไตย นะครับแต่เอาไว้หลวงตาม้าบอก เอากำพระท่านเอาไว้สวดมนต์จะดีก็คือจะดึงจิตให้นิ่งสงบได้ไวนะครับเพราะพระมีพลังงานอยู่ พลังงานจักรพรรดิ นะครับท่านก็จะสอนตลอดเมื่อหลวงปู่ดูสอนนะ ให้กำพระของท่านเวลาสวดมนต์และจิตจะสงบไว โอเคแล้วครับวันนี้นี่คลิปหนึ่งผมแบ่งเป็นสองสามชุดนะฮะเพื่อให้สะดวกในการถ่าย นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ